สวัสดีค่ะ วันนี้มูนจะพาพี่น้องมากินยำเส้นรวมนะคะ พี่น้องชามใหญ่ๆเลยนะคะ พี่น้องนี่สีสันน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ พี่น้อง ก่อนจะกินก็ม้วนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะพี่น้องมาทานด้วยกัน ชามใหญ่มากนะคะ ยำเส้นรวม อร่อยอร่อยนะคะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยนะคะ อืม อืม อร่อยมากนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินอาตกจ้อมกันค่ะเนาะ ไตก่อเฮ็ดนะคะเนาะหวานอ่ะ ใครกินก็มากินจ้ำเฮาค่ะเนาะ อืม มีเต้าหู้ทอดด้วยนะพี่น้อง เต้าหู้ทอดเองเต้าหู้ทอดไทยใหญ่ อร่อย จะมีเส้นหมี่เหลืองสองอย่างนะคะพี่น้องซื้อมาจากร้านไทยใหญ่ เพื่อนซื้อเพื่อนซื้อมานะคะพี่น้อง แล้วก็มีแครอท มีกะหล่ำปี มีหอมแดง มีพริกขั่ว กระเทียมเจียว มีเกลือมีผงชูรสนะคะพี่น้องแล้วก็มีซอสมะเขือเทศทำเองด้วยนะคะ แล้วก็มีผงถั่วลันเต้าสุก มีมันฝรั่งต้ม มีเส้นมะละกอสับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ มะขามเปียกเพิ่มนะคะพี่น้องน้ำมะขามเปียก ชามใหญ่มากนะคะพี่น้อง หิวข้าว มนใส่พริกป่นมันเยอะไปนิดนึง จะเผ็ดนะคะพี่น้อง ตั้งแต่มาเมืองไทย เพิ่งได้กินครั้งแรกนะพี่น้องครั้งนี้ เพื่อนทำ อร่อยมาก รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะพี่น้อง หอมกระเทียมเจียวมาก มีผักชีด้วยนะคะพี่น้อง มนชอบใส่ผักชีเยอะๆ จะได้หอมนะคะพี่น้อง ยำแบบนี้ไม่ต้องกินกับผักนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันมีทุกอย่างแล้ว มีทั้งแครอท มีทั้งกะหล่ำปี มีทั้งหอมแดงนะคะพี่น้อง ทำเองนะคะพี่น้องอันนี้ มนเป็นคนปรุงเอง เพื่อนเป็นคนทำ เผ็ดมาก เตรียมทุกอย่างไว้ในถาด แล้วค่อยหยิบมาผสม แล้วก็คลุก แล้วค่อยกินนะคะพี่น้อง ถ้าคลุกไว้มันจะไม่อร่อย ถ้าจะกินเท่าไหร่ก็ค่อยหยิบใส่ในชามใหญ่แล้วก็ใส่ทุกอย่างรวมกัน คลุกให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูรสชาติ ถ้ามันจืดก็เพิ่มนะคะพี่น้อง อากาศดีมาก กินข้างนอก อร่อยมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้มวลขอลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ